ไปกันที่อีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อผู้ปกครองเขาแจ้งความต่อทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจที่จังหวัดบุรีรัมย์เหตุครูบังคับขืนใจลูกสาววัย 12 ปีนานนับปีนะคะขณะที่ครูที่ถูกกล่าวหานั้นก็ได้ยื่นใบลาออกตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้ปกครองและลูกสาววัย 12 ปี ชาวอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้เข้าแจ้งความกับทางพันตำรวจโทชัยยาแก้วยกสารวัตรเวรสถานีตำรวจภูธรละหานทรายระบุว่านายเชิดครูชำนาญการโรงเรียนในตำบลโคกว่านอำเภอละหานทรายบังคับข่มขืนลูกสาวมานานร่วมปีค่ะ
พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพและยืนยันตัวบุคคลแล้วนะคะ พร้อมกับออกหมายเรียกครูที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะไม่พบครูดังกล่าวที่โรงเรียนแล้ว โดยผู้บริหารของโรงเรียนก็เผยว่าครูคนนี้ยื่นหนังสือลาออกไปตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการส่งเรื่องไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของจังหวัด เพื่อพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ